พรหมจรรย์ของพระองค์บริบูรณ์ด้วยอาการทั้งปวง จุนทะ ศาสดาทั้งหลายเท่าที่เกิดขึ้นแล้วในโลก ในบัดนี้เราไม่เห็นว่ามีศาสดาอื่นใดสักผู้เดียวที่เป็นผู้ถึงแล้วซึ่งลาภและยศเหมือนอย่างเรานี้ จุนทะ สงฆ์หรือหมู่คณะเท่าที่เกิดขึ้นแล้วในโลกในบัดนี้ เราไม่เห็นว่ามีสงฆ์หรือคณะอื่นใดสักหมู่เดียว ที่เป็นหมู่ที่ถึงแล้วซึ่งลาภและยศเหมือนอย่างภิกขุสงฆ์นี้ จุนทะ บุคคลเมื่อจะกล่าวโดยชอบซึ่งพรหมจรรย์ใดว่าสมบูรณ์ด้วยอาการทั้งปวง ว่าบริบูรณ์ด้วยอาการทั้งปวง ไม่หย่อนไม่ยิ่งมีการกล่าวดีแล้วบริบูรณ์สิ้นเชิงประกาศไว้ดีแล้วแล้วไซ เขาเมื่อจะกล่าวโดยชอบพึงกล่าวพรหมจรรย์นี้แหละว่าสมบูรณ์ด้วยอาการทั้งปวง ว่าบริบูรณ์ด้วยอาการทั้งปวง ไม่หย่อนไม่ยิ่ง มีการกล่าวดีแล้วบริบูรณ์สิ้นเชิงประกาศไว้ดีแล้วดังนี้